อุ๋ม อาภาศิริ อ่ำอมรินทร์สูญเสียอีกครั้งหลังคุณแม่เสียไม่ถึงปี ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณ อุ๋ม อาภาศิริ อ่ำอมรินทร์ สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักยิ่งไปแบบไม่มีวันกลับ โดยทางด้านอุ๋ม อาภาศิริโพสต์รูปภาพกับคุณพ่อพร้อมได้ระบุข้อความแสนเศร้าเอาไว้ว่า พ่อบอกพ่อจะหลับตอน 94 อีก 10 วันก็ 94 เป๊ะ แต่ข้ามปีก็ 94 เหมือนกัน พ่อเลยหลับปุ๋ย สบายสบายอย่างที่พ่อบอกเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุขของสองอาน้องรักพ่อนะคะ ฝากกอดแม่ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงมีนาคม ปี 2566 ที่ผ่านมาทางด้านอุ๋ม อาภาศิริและอ่ำอมรินทร์นั้นก็เพิ่งได้สูญเสียคุณแม่สุรีฉัตรจันทร์สำโรงไปอย่างไม่มีวันกลับ และก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเมื่อต้องเสียคุณพ่อไปในวันนี้ และต้องบอกเลยว่าทางด้านอุ๋ม อาภาศิริและอ่ำอมรินทร์ทั้งคู่นั้นก็มีความสนิทสนมกับคุณพ่อมากๆ หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ จะพบว่ามีการถ่ายกับคุณพ่ออยู่บ่อยครั้ง รวมถึงจะมีการพาคุณพ่อไปทานอาหารอยู่บ่อยๆ สำหรับประวัติคุณพ่อของอุ๋ม อาภาศิริ อ่ำอมรินทร์มีชื่อว่าพันตำรวจเอกอาสานิติพล และทางด้านอุ๋ม อาภาศิรินั้นเคยเล่าว่าทางด้านคุณพ่อมีทั้งหมด4บ้านและก็เลี้ยงดูทุกบ้านเป็นอย่างดี มีลูกทั้งหมด9คน ส่วนอุ๋ม อาภาศิริ อ่ำอมรินทร์คุณแม่เดียวกันสุดท้ายทางด้านทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงต้องขอแสดงความใจต่อการจากไปของคุณพ่ออาสา และขอเป็นกำลังใจให้อุ๋ม อาภาศิริและอุ๋ม อาภาศิริผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ในเร็ววัน